口に入れちゃいたいたい
สวัสดีครับ พี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Food Fantasy นะครับ แล้วก็ จากเมื่อวานนะเพิ่งลงคลิปเองนะครับ ตอนนี้เขาอัปเดต patch เข้ามาใหญ่มากนะ มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะครับ <laughs> มาแล้วก็ การอัปเดตครั้งนี้นี่เยอะจริงๆนะครับ อย่างแรกนะ พาไปดูก่อนนะครับ ก็จะมีอัญเชิญตู้ใหม่เข้ามานะ อัญเชิญตู้นี้นะครับ มันจะแตกต่างจากตู้ธรรมดาอยู่นิดนึงก็คือ ก็จะต้องใช้เหรียญเขียวเท่านั้นนะฮะ เหรียญเขียวเนี่ยสามารถซื้อได้จากในช็อปนะครับ เดี๋ยวพาไป นะครับ เข้าไปที่แพ็คของขวัญนนะ นี่นะครับ อันล่างสุดนะครับ ชื่อว่าแพ็คต้นกล้านะครับ ถ้าเป็น Android เนี่ยราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ถ้าเป็น iOS เนี่ยที่ทราบมานะครับ สามร้อยสิบห้า บาท พี่ก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าอัตราเงินของ Android กับ iOS นี่ไม่เท่ากันนะครับ คือในแพ็คเนี่ยจะมีเหรียญต้นกล้า สิบ เหรียญนะ นะครับ ก็ ต้องซื้อแพ็คนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็บ่อเนี่ย มันจะมีภูตอาหารอยู่ สาม ตัวนะ ที่ถ้าเรา เปิดจนครบ หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยสามารถเลือกไปได้เลยนะ ก็จะมีเปาปูนะครับ ข้าวไม้ไผ่ แล้วก็บิมบิบับ แต่ว่ามีการันตีอยู่ที่ สิบ ครั้งแรกด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราซื้อ หนึ่ง กล่องมี สิบ เหรียญใช่ไหมเปิดปุ๊บ เขาบอกว่าการันตี ยู อาร์ หนึ่ง ตัว แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็น สาม ตัวนี้พี่ก็ไม่ได้ลองนะครับ น่าจะเป็นตัวที่อยู่ในตู้นะน่าจะมีโอกาสได้ทั้งหมดนะ ใน สิบ ครั้งแรกก็บอกว่าการันตี ยู อาร์ หนึ่ง ตัว พี่ว่าน่าจะเป็น หนึ่ง ใน เก้า ตัวนี้นะครับ อืม แล้วก็ถ้าเปิดครบร้อยเนี่ย เลือกรับได้ หนึ่ง ตัวเลยนะครับ <laughs> ก็ สิบ ครั้งแรกก็ สองร้อยเจ็ดสิบ นะ ถ้า สิบ ครั้งก็ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ตู้นี้ระยะเวลา ต้นจริงจากเมื่อวาน วันนี้ก็เหลืออีก หก วันนะครับ เอาละทีนี้ไปดูส่วนที่สองนะครับที่เข้ามาก็คือ อ่าบอสนะครับ ตอนนี้มีบอสใหม่เข้ามา บอสตัวนี้ชื่อว่า ทุสคานะครับ จากได้ไปลองมาแล้วนี่โหดเอาเรื่องนะ <laughs> ทีนี้มาดูข้อมูลบอสกันนะครับ ข้อมูลบอสตัวนี้นะ สิ่งที่น้องต้องทราบก่อนอย่างแรกเลยนะครับ บอสตัวนี้นะครับ ต้านทานการโจมตีธรรมดา โจมตีธรรมดาไม่มีทางเข้านะครับ ต้องใช้ skill โจมตีเท่านั้น แล้วก็ บอสตัวนี้นะครับโจมตีเป็นค่า ค่าคงที่ไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนบอสนกนะบอสนกนี่จะตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคือเราจะเอาเลือดเท่าไหร่มาก็ช่างเนี่ยมันก็ลดเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ตัวเนี้ยมันจะ โจมตีตามค่าที่กำหนดมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งอยู่นานบอสก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นอมตะด้วยนะครับเขาเขียนด้วยนะเอฟเฟกต์นี้สามารถถูกลบได้นะครับดังนั้นตัวที่สามารถลบ buff ได้เนี่ยก็เป็นประโยชน์สำหรับ การตีบอสรอบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะก็มีโทโซนะครับมีขนมไหว้พระจันทร์มีข้าวแมวนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ลบ buff บอสได้นะครับ ก็ลองเลือกตัดสินใจแล้วกันจากที่พี่ลองจัดไปดูนะครับก็เนี่ยพี่พี่ลองสู้ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ อืม <laughs> ยังไม่พร้อม ดูท่าจะเละไม่เป็นท่านะครับ พี่ก็ได้เท่าไหร่เองล้านกว่าล้านหน่อยๆนะครับทีมทีมไม่พร้อมด้วยเราไม่รู้จักเราข้อมูลเรายังน้อยเกินไปที่จะสู้มันนะครับเดี๋ยวพี่ก็วิจัยไปอีกสักพักแล้วกันนะครับตอนนี้ก็มีหลายทีมมากนะ หลายคนมากนะครับที่เขาหาวิธีสู้บอสอยู่นะครับวันนี้พี่ลองไปแล้วพรุ่งนี้ค่อยลองกันใหม่อีกรอบนะ ก็ใครมีเทคนิคก็มาเสริมได้นะครับ ทีนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะที่ ใหญ่มากและมีคนถามเยอะที่สุดนะครับ เกี่ยวกับแพทนี้นะ ก็คือที่ภูตอาหารเนี่ยตอนนี้นะครับ มันจะมีส่วนที่เรียกว่า Artifact นะครับ Artifact อ่ะมันจะมีไม่กี่ตัวนะตอนนี้เท่าที่มีเนี่ยและเท่าที่พี่มีด้วยเนี่ย ก็จะมีเป็ดปักกิ่งนะครับมีชาเมฆแชมเปญเต้าหู้หวานไวน์แดงชาดำต้มยำเสี่ยวหลงเปานะครับแล้วก็เสี่ยวหลงเปาปูแอปเปิลนะครับ ระบบนี้นะพี่ได้ลองทำ Artifact ของต้มยำแล้วนะครับ Artifact เนี่ยมันเป็นระบบเหมือนปลดความสามารถไปเรื่อยๆนะครับซึ่งแต่ละช่องเนี่ยอย่างแรกนะ ก่อนที่ แผงนี้จะขึ้นมานะครับ เราต้องหาของพิเศษ Artifact เนี่ยของภูตอาหารตัวนั้นให้ได้ก่อนนะครับวิธีการหานั้นน่ะ คือเวลาเราเข้ามาเนี่ย มันจะมีส่วนที่เนี่ยรับนะครับ ตรงเนี้ยก็คือจะไปสู้นะครับ ก็คล้ายๆด่านทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่ว่าการที่จะเข้าไปสู้เนี่ย ต้องใช้ใบนะครับซึ่งใบมีสองแบบ ใบที่มีรูปหน้าตัวละครนะครับกับใบที่เป็นแบบใบสากลเลยอย่างสมมุติว่าพี่จะทำต้มยำต้มยำเป็นระดับ R พี่ก็ต้องไปซื้อใบนี้นะ ซึ่งตอนนี้กิจกรรม ยังไม่มีนะครับที่สามารถหาได้เนี่ยต้องซื้อเท่านั้น พอเข้าไปที่ร้านค้านะจะเห็นเลยนะครับว่าราคาแต่ละใบเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะครับก็จะมีระดับ R เนี่ยก็คือสิบเพชร ระดับ เอส อาร์ สี่สิบเพชรระดับ ยู อาร์ ระดับหนึ่งร้อยหกสิบเพชรนะครับซึ่ง ไอใบนี่แหละจะเป็นตัวเปิดทางนะครับให้เราเข้าไปสู้ คือเข้าไปสู้ในเนี้ยนะครับ พี่ก็ลองลงลงให้ดูนะครับ คือในการเข้าไปลงสู้หนึ่งครั้งเนี่ย มันจะสุ่มที่จะได้เหรียญ artifact เนี่ย หนึ่งถึงห้าเหรียญ มันไม่ใช่ว่าได้เหมือนกันทุกรอบนะ บางทีโชคร้ายจริงๆได้หนึ่งรัวๆนี่ก็ เปลืองเพชรเหมือนกันนะ นะครับ คือกิจกรรมเนี่ยพี่ขอบอกไว้ก่อนอย่างนี้ดีกว่า ถ้ารีบอะน้องจะต้องเสียเพชรมหาศาลมากนะครับ ที่จะทำการเปิดระบบนี้ให้กับผู้ทหารตัวนั้น ถึงมันจะเป็นระดับ R ก็เถอะนะ ยิ่งถ้าเป็นระดับ ยู อาร์ นี่อย่าพูดถึงเลยนะ มหาศาลนะครับ นะครับ แล้วก็ พอเราได้ Artifact มาแล้วเนี่ย คืออันแรกเนี่ยใช้ ห้าสิบ นะครับ ใช้ ห้าสิบ เสร็จปุ๊บ พอเราเปิดขึ้นมาก็จะมีแผงนี้ใช่ไหม ซึ่งแต่ละจุดเนี่ย มันก็จะต้องใช้เหรียญนี้อีกนะ ก็คือเราต้องลงซื้อใบนั้นน่ะ เติมเข้าไปเรื่อยๆนะ มันจะยิ่งใช้หนักเข้าไปเรื่อยๆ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 นะครับ ตารางนี้นะครับ เป็นการบอกเลยนะว่า แต่ละจุดจะต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะเปิดได้เนี่ย อย่างจุดแรกเนี่ย เริ่มมาใช้เก้านะครับ แล้วก็จุดแรกเนี่ยต้องเปิดสองครั้งถึงจะไปจุดที่สองได้นะ จุดที่สองเนี่ยใช้สิบสองนะครับ พี่ขอเรียกมันให้ถูกหน่อยแล้วกันนะ ไอ้ที่เราไปตีเนี่ยที่มันหน้าตาเหมือนเหรียญ artifact เนี่ย จริงๆเขาเรียกว่าพลังงาน artifact นะครับในเกม ก็ จากตารางนี้นะ ก็จะเป็นการสรุปเลยนะว่าจะไปเปิดจุดจุดไหนเนี่ยจะต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ ซึ่งแต่ละจุดนี่ความสามารถก็จะต่างกันออกไปนะครับ จากที่พี่ได้ทำการทดลองเนี่ย จุดแรกเนี่ย ก็สำหรับของต้มยำนะครับ แต่ละตัวน่าจะแตกต่างกันออกไปนะ ก็บวก เอช พี ทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ จุดที่สองเนี่ย เพิ่มความเร็ว สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ แล้วก็จุดที่เป็นจุดใหญ่ๆเนี่ย อันนี้จะเป็น skill แล้วนะครับ เห็นไหม skill นะครับ ก็จะมีมีสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีแดงมีสองอัน แล้วก็มีสีฟ้า ซึ่งสีเนี่ยเป็นการบอกนะครับว่าจะต้องใช้เพชรอะไร ซึ่งเพชรเนี่ย ตัวหนูเนี่ย หนูนี่ชื่ออะไร โทบิ ทาโก้ อ๋อ หนูชื่อทาโก้นะครับ ตัวหนูทาโก้เนี่ยจะเป็น จะเป็นตัวถือเพชรไว้ คือตัวที่จะให้ skill นี้ทำงานได้ต้องเอาหนูทาโก้ที่มีเพชรตรงกับ สีช่องเนี่ย เอามาปล่อยนะครับ ซึ่งหนูก็จะมี หน้าตาทั้งหมดสามแบบนะครับ ซึ่งหนูแต่ละตัวเนี่ยก็จะปลด skill ได้ไม่เหมือนกัน อย่างพี่หนูหน้าตาแบบนี้เห็นไหม skill นี้ก็จะเปิดนะครับ ก็จะ ถ้าเริ่มต่อสู้เนี่ยก็จะ boost defense ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าโจมตี basic skill นะครับ ก็จะ heal ตัวเอง สองเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี ที่หายไปนะครับ อืม Basic Basic Attack นะ After Basic Attack นะครับ ก็จะ heal ตัวเองขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ skill ดีนะครับ ก็แต่ละ skill ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างสมมติ skill ที่สองเนี่ย ก็จะ boost Defense เหมือนกันนะครับ แล้วก็หลังจากโจมตี Basic เนี่ย มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะฟื้นพลังงาน ห้าสิบ point นะ อันที่สามนะครับ ก็จะ boost defense เหมือนกัน แล้วก็หลังจากโจมตีธรรมดา มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะ dispel meaning อ๋อ ที่จะลบ debuff จากตัวเองออกไปนะครับ ก็ skill แต่ละอันก็ โอ้โห นี่ต้องเลือกอีกเหรอ ว่าจะเอาอะไร แล้วก็คือเราต้องมีหนูนะครับ หนูทาโก้เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปจับทาโก้เนี่ย ปึ๊บเนี่ย คือต้องไปซื้อด้วยนะครับ ซื้อที่คีบ ซื้อที่คีบมันจะมีคีบสองแบบนะ คีบแบบธรรมดากับคีบแบบทอง แบบธรรมดาเนี่ยก็จะสุ่มหนูทาโก้เนี่ย หนึ่งถึงสามนะครับ ก็สีทองเนี่ยก็จะสุ่ม เลเวลสองถึงเลเวลห้านะครับ พี่ก็ทำการ ลองให้ดูแล้วนะครับ ก็ <laughs> ตามนั้น นะครับ ก็ไปซื้อได้ในช็อปเหมือนกัน ซึ่งอันธรรมดาเนี่ยสิบห้าเพชรนะครับ ส่วนอันสีทองราคาสี่สิบห้าเพชรนะครับ ก็จะแพงกว่าอันธรรมดาเนี่ยไปสามเท่า คือ มันก็จะมีระบบหนูด้วยนะครับ สังเคราะห์ทาโก้เนี่ย คืออย่างเนี้ยพี่ที่ทำการสุ่มเนี่ย ก็ตัวเลเวลสูงก็ได้ยากเหมือนกันนะนะครับ อย่างตัวที่เป็นเพชรสีแดงอ่ะพี่ได้มาตัวเดียวนะ กว่าจะเอาไปสุ่มใส่ได้นะครับ นะครับ ก็จะมีแบบนี้ด้วยนะ สามารถเอาหนูเนี่ย หนูแบบเดียวกันนะครับ เพชรแบบเดียวกันเนี่ย สามารถสามตัวสามารถยกระดับเป็นเลเวลสองได้หนึ่งตัวนะครับ มีแบบสังเคราะห์แบบสุ่มด้วย สังเคราะห์แบบสุ่มเนี่ย ก็เอาหนูระดับเดียวกันนะสามตัวนะครับ มาใส่ แล้วก็มันก็จะกลายเป็น หนูตัวใหม่หนึ่งตัว ซึ่งระดับสูงกว่านะครับ แต่แบบสุ่มนะครับ ก็เป็นการรวมหนู นะครับ นี่ก็เป็นระบบ Artifact อืม วันนี้นะสรุปนะครับ สรุปนะ โอ้โห สายเปย์ทั้งนั้นเลย <laughs> อย่างแรก อย่างแรกนะครับ ก็บอส บอสเนี่ย ขอพี่ทำวิจัยก่อน วันนี้เป็นแบบ basic basic ไปก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องจัดทีมตีบอสยังไงนะ แล้วก็ เรื่องที่สองเนี่ย เรื่องของ Artifact เรื่องของ Artifact เนี่ย วันนี้มันยังมาใหม่สดๆเลยนะครับ มันยังไม่มีกิจกรรมอะไรมาเลย คือตอนนี้พี่ว่ายังไม่เหมาะนะครับ ยังไม่เหมาะที่จะ อัพระบบนี้ คือมันจะต้องใช้เพชรมหาศาลมากนะครับ โดยเฉพาะใครที่จะทำพวก ยู อาร์ อย่างแชมเปญกับเป็ดปักกิ่งที่ดีๆนะครับ เสียเพชร เพชรเท่าไหร่ก็ไม่พอนะพี่ว่านะครับ เอาอย่างนี้ รอดูก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ไปเห็นเซิร์ฟจีนมานะครับ เซิร์ฟจีนเนี่ยมันจะเป็นมาเป็นกิจกรรมกาชานะครับ แล้วก็สามารถสุ่มได้ของที่เอาไว้อัพ artifact เนี่ยรวมถึงที่คีบทาโก้เนี่ยก็จะมีอยู่ในกิจกรรมด้วย รวมถึงมันจะมีกิจกรรมต่างๆนานา มีของรางวัลแรกในนั้นน่ะมันก็จะมีใบที่เป็นหน้าตัวละครถึงตอนนั้นน่ะเราค่อยเอามาอัพไปทีละนิดทีละนิดดีกว่านะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบ อันเนี้ยพี่ลองพี่ลองทำต้มยำกุ้ง ใช่พี่ลองทำต้มยำเนี่ยที่เป็นระดับ R โดยที่ใช้เพชรล้วนๆเลยนะ กว่าพี่จะเปิดจุดแรกนี้ได้นะครับ พี่ใช้เพชรพี่นั่งนับด้วยนะ พี่ใช้เพชรไปหกร้อยเก้าสิบเม็ด นะครับ เพื่อที่จะทำระดับ R ให้ได้ skill ช่องแรกเฮ้ยใช้เยอะนะ ใช้เยอะนะครับ ลองคิดดิถ้าเป็นระดับ ยู อาร์ เนี่ย ยู อาร์ นี่แพงกว่า ไป สิบหก เท่านะ คือพี่ก็ต้องคูณนะนะสมมุติว่าพี่จะเปิดจุดแรกของเป็ดปักกิ่งนะหกร้อยเก้าสิบนะครับ คูณด้วย สิบหก พี่จะต้องใช้เพชรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ เม็ด เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่เราจะเปย์กันง่ายๆอย่างนั้นน่ะ มันมหาศาลมากนะ น้องใจเย็นนะ เล่นลองให้ดูแล้วนะครับ ใจเย็น กิจกรรมนี้เดี๋ยวมันของมานะครับ <laughs> ก็ เล่นกันแบบซอฟต์ๆนะ อย่าเพิ่งเล่นกันดุไปนะครับ <laughs> ก็ขอให้สนุกกับเกม Food Fantasy นะครับ วันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจาะลึกกันเป็นทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ วันนี้ก็มารวมๆก่อนนะ สวัสดีครับ
肉まんは豚汁チーズ。